ครับ กราบสวัสดี ช่วงแลงของวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 สำหรับยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเปิดขายแบบยกคู่ด้วยครับ เป็นงัว แม่ไทยใหญ่ทั้งสองแม่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมบราห์มัน อายุ 4-5 เดือน แม่รุ่นท้องชัดเจน โคมหนึ่งนี่ครับพี่น้องครับ พอมีเมียกสีกาแฟออกมาครับ ผมก็สังเกตมายามเช้ายามแลงก็มีเมียกออกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวลูกแรกกับลูกตัวที่สองครับ อันนี้รีวิวตัวลูกแรกกันครับ นี่ครับ ลูกสาวอายุ 5 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ใหม่ แม่ลูกแรก แม่เครื่องดำ นี่ครับ แม่เครื่องดำ เบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเป็นลูกผสมบราห์มัน กับพ่อไปวัดไปวาครับพี่น้องครับ โคมนี้แม่รุ่นท้องชัดเจนนะครับ วันนี้พามาเบิ่งโคมแดงครับ อันนี้แม่สิเป็นสัดครับพี่น้องครับ แม่เป็นสัดมื้อนี้ล่ะ เพราะว่ามันโคมลูกเจ้าของครับ ไล่โคมตัวอื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวไล่ไป ไป ไปลูกไป ไป นี่เป็นแม่ลูกเมีย ลูกโตที่สอง อายุ 4 เดือน แม่โบดครบเครื่อง ลูกสาวโบดครบเครื่อง สูง 140 บวกนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับสองโคมนี่ เอาไป 40,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกโคมแดง 25,000 โคมเทานี่เอา 20,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ถ้ายก 40,000 บาทเพียงๆนะครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร เก็บเงินปลายทางครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจครับ มักอีหลีก็จั่งโทรมา บ่มักบอกผ่าน ก่อนสิซื้อปรึกษากันในครอบครัวดีๆครับ นี่ครับ ผมก็ว่าแม่นลาวเป็นสัดล่ะครับ นี่ครับ เอาไปรอผสมได้เลยครับ ตามสายตาเบิ่งบ่ผิดครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนไปซื้อมาก็ฮู้จักอยู่ว่ามันท้องว่างครับ ก็เลยบ่ว่ารุ่นท้องนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันบ่มีพ่อ เป็นงัวคนเลี้ยงอยู่บ้านครับพี่น้องครับ บ่มีพ่อคุ้มครองหั่น เราก็ว่าเราทันได้ทับ อันนี้ข้อมูลอันเป็นจริงครับพี่น้องครับ โคมใดที่ว่ารุ่นท้อง ผมก็ว่ารุ่นท้องครับ การรุ่นท้องนี่ ผมขอชี้แจงนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ามันสิท้องทุกโตเด้ครับพี่น้องครับ ก็คือจั่งคนเฮาเนี่ย นอนอยู่นำกันบ่เซิงกันก็มีครับพี่น้องครับ งัวคือกันครับ แม่นอยู่คอกเดียวกัน ถ้าเราบ่สมบูรณ์บ่หยัง เราบ่เซิงก็ได้ครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้ว่ามันสิท้องทุกโต ถ้ามีงัวเถิกก็ได้ครับ ก็ต้องเอาไปลุ้นเอา แต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ท้องก็สูงประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ สองโคมแม่ลูกเมีย แม่ไทยใหญ่ลูกผสมบราห์มัน แค่ 40,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆสดๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวรอยใหญ่ขึ้นมาเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใคร่ขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหว่านในสวนมันนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ช่องน้อยๆเฮานำครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ